How to ลากจูงรถยังไงให้ถูกวิธี เพราะชีวิตคือการเดินทางครับ หากเราเจอรถเสียกลางทาง แล้วอยู่ในที่ที่ไม่มีบริการช่วยเหลือ แต่เราสามารถช่วยลากรถไปยังพื้นที่ให้บริการซ่อมรถได้นะครับ จะมีวิธีการยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ หนึ่ง. เตรียมอุปกรณ์ได้แก่ หูลากจูง ประแจขันน็อตล้อ สายลากรถ สอง. ถอดฝาครอบ ใส่หูลากจูงเข้าไปในช่อง ขันด้วยมือหลวมๆ แล้วก็ใช้ประแจน็อตล้อ ขันให้แน่นอีกที ทำแบบนี้กับรถทั้งสองคัน สาม. ใช้สายลากรถยึดเข้ากับหูลากจูงทั้งสองด้าน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนรถคันที่เสียให้ทำดังนี้ หนึ่ง. กดปุ่มสตาร์ทสองครั้ง โดยไม่ต้องเหยียบเบรก สอง. เลื่อนเกียร์ไปที่ N สาม. ปิดเบรกมือไฟฟ้า และ สี่. คอยประคองพวงมาลัยไว้ ด้วยความห่วงใยเช็ครถก่อนเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะครับอ๋อพิเศษสุดในเดือนกันยายนนี้ ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่นัดหมายเข้าเช็คระยะช่วงบ่ายวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาช่วงบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นสำหรับการเช็คระยะตั้งแต่ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรขึ้นไป อย่ารอช้ารีบนัดหมายล่วงหน้าได้ที่ศูนย์บริการโตโยต้ากรุงไทยเพื่อเตรียมรถให้พร้อมในทุกๆวันนะครับ